สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัววันนี้เสือมานำเสนอ มีดแล่ที่สร้างจาก บาเรยตัดอลูมิเนียมนะครับผม นะครับสร้างเป็นมีดแล่ บาเรยตัวนี้นะครับเป็นเหล็กที่แข็งนะครับมีความกล้าที่สูงนะครับสูงมากเลยนะครับผม ทำเป็นมีดแล่จับได้มีดที่คมแบบสุดๆเลยนะครับผม สันเพียง1 มิลเท่านั้นนะครับเสียปรับนะครับจาก2 มิลเหลือ1 มิลนะครับ เหมาะสำหรับงานแล่งานซอยนะครับ มาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับ เล่มที่1ครับผมเป็นทรงเดบะนะครับ สวบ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  สวบสวบ นะครับขนาดชื้นนะครับผมยังจัดมากเลยนะครับ สวบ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  สวบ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  สวบ ผมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่2นะครับผม เป็นหน้ากว้างขึ้นมานะครับผม ซึบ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  สวบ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  สวบ โอ้โหซึบ อ้าวเล่มที่2ครับ เล่มที่3นะครับผม 3.5 นิ้วนะครับผม ซึบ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  ผมจัดมากเลยนะครับ อันตรายเลยนะครับควรวางห่างมือเด็กนะครับผม เหมาะสำหรับงานแล่ซอยนะครับผม สันเพียง1 มิลเท่านั้นนะครับเบานะครับลาบสบายซอยสบายนะครับ เล่มสุดท้ายครับใหญ่สุดๆเลยนะครับ4 นิ้วนะครับ ทุกเล่มคมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ที่แพร่ฝนตกนะครับ กระดาษที่ฟันก็ชื้นด้วยนะครับผม สุด บาเรยวงเดือนนะครับ ตัดสแตนเลสนะครับ สร้างเป็นมีดนะครับผมใบนี้ราคาเก็บ 2,000 กว่าบาทนะครับผมสร้างเป็นมีดสี่เล่มเนาะนะครับ เป็นมีดแล่นะครับผม บางถึง 1 มิลนะครับผมเล่มที่1นะครับ เป็นมีดแล่ ยาว 9.2 กว้าง 2.4 สัง 1 มิลนะครับผมเล่มที่2นะครับผม ยาวอยู่ที่ 8.2 กว้าง 3.2 สัน 1 มิล นะครับผม เล่มที่3นะครับ ยาวอยู่ที่ 9.7 กว้างอยู่ที่ 3.5 สัน 1 มิลนะครับเล่มที่4นะครับ ยาวอยู่ที่ 10 นิ้ว กว้าง 4 นิ้วนะครับ สัน 1 มิล นะครับผม ก็ใบมีดนะครับ เป็นใบ 2 มิลนะครับ เสียรีดให้เหลืออยู่ประมาณ 1 มิลนะครับผม เล่มที่1นะครับ ราคาอยู่ที่เล่มละ8เล่มที่1เล่มที่2ราคา800 บาทนะครับผม เล่มที่3 850นะครับ เล่มที่4ใหญ่สุดนะครับผม ราคาอยู่เล่มละ900 บาทนะครับ มีทั้งหมด4เล่มเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับผม สนใจนะครับ มีดแล่สร้างจากวงเดือนตัดอลูมิเนียมนะครับผม สร้างเป็นมีดแล่นะครับผม ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์เลยนะครับ 0897560208 นะครับ มีดคมบางนะครับผม นะหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ